สวัสดีครับทุกคน ผมสติ๊กนะ วันนี้เราเรียนการ TRUE TALK รายการที่ผมตั้งใจจะทำขึ้นมาสัมภาษณ์ศิลปินด้วย ทั้งในและนอกวงการ อี พี นี้เป็น อี พี แรกก็อาจจะไม่ flow เท่าไหร่ขอโทษที วันนี้เรามาอยู่กับศิลปินในวงการฮิปฮอปเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเขากัน
สวัสดีครับผม อี คิว ครับผมจากชลบุรีบอยคูลครับผม
โย่พวกกูมากันแบบฝูงฉลามมึงแค่ฝูงอาหารอยากจะวัดมึงก็ลองดูกูเป็นเมนมึงแค่ส่วนขยายทำมึงเหือดกระหายเพราะพวกมึงได้แค่มองกูไอกระดาษคำถามหนาเหมือนไบเบิลให้ขอโทษทีกูเป็นคนไม่ใช่ Google เหมือนมึงถามเอาสนุกไม่ใช่คำตอบกูเริ่มคิดและสันติไม่ใช่ทางออก
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็ช่วงนี้เรื่อยๆครับผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำเพลงช่วงนี้ช่วงนี้โฟกัสชีวิตมากกว่าโฟกัสงานอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
อี คิว มีชื่อเล่นว่า
ผมชื่อเสือ
เสือ
ใช่
เสือทำงานอะไรอยู่ช่วงนี้
ช่วงนี้เอาจริงๆตอนนี้ผมเป็นครู
เป็นครูอาจารย์นะสอนนักเรียนเนี่ยนะ
เป็น ใช่เป็นครูสอนนักเรียนใช่
ที่ที่ไหนอ่ะ
เป็นครูอยู่โรงเรียน แห่งหนึ่งในพัทยาแล้วกัน
อ่าได้ได้ได้เราจำไว้ดีแล้วกัน
อ่าโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านเนินพระบาท
เพราะมันอาจจะมีล่อแหลมนิดนึงอ่าเป็นอ่า
อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้อ่า
สอน แบบว่าช่วงช่วงอายุเท่าไหร่
ผมสอนมปลายพี่สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
ใช่มสี่มห้ามหก
โหโตแล้วเนี่ย
ใช่เด็กโต
ก็สิบ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดโอ้โหเอาเรื่องเลยเสือก็ทำยังทำเพลงอยู่ใช่ไหมปัจจุบัน
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้ ใช่ ก็ทำด้วยใช่ทำด้วย
แล้วก็แบ่งเวลาเอา
แบ่งเวลาพี่เรื่อยๆแบบว่าก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยแบบว่าถ้าเอาจริงๆช่วงนี้โฟกัสจะโฟกัสงานมากกว่าเพลงด้วยอาจจะเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ทำเพลงสักเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขึ้น
อ่า
demo ไว้แล้วค่อยมาทำ master อีกที
อ่า ครับมีเวลาก็ยังอัปเดตอยู่เรื่อยๆแล้วก็ที่เสืออยู่สังกัดตอนนี้คือ
ใช่ CBG พี่ชลบุรีบอยคูลครับผม
ชลบุรีบอยคูณ ตามนี้เลย
<laughs>
ก็ติดตามแล้วพี่ก็ฟังเอาส่วนตัวพี่ก็ฟังอยู่ก็เลยอยากจะ
โอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
อยากจะถามอยากจะถามความรู้สึกไงเพราะแบบว่า
อ่า
ทำงานเป็นกลุ่มแล้ว
ใช่
ค่ะกี่คนหลายคนอยู่นะหกถึงเจ็ดไหม
สิบคน
คุย เออโห
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่เอาเรื่องเลย
บ้านนี้บ้านนี้สมาชิกเยอะ
แล้วอยากจะถามความรู้สึกอยู่ตรงเนี้ยปัจจุบันอยู่กลุ่ม CBG
ครับผมใช่
เราทำงานกันยังไงระบบการทำงานหรือว่าเราอยู่กันยังไง
เอาจริงๆทุกคนตอนนี้ ทุกคนตอนนี้โฟกัสงานด้วย
อ่า
ส่วนใหญ่จะทำงานประจำด้วยแล้วก็ทำเพลงเป็นงานอดิเรก
ถ้ามีเวลาก็
ใช่
แต่พี่ก็เห็นรับงานกันก็เห็นมีคอนเสิร์ตก็เห็นมี
ใช่ก็แบ่งเวลาพี่บางทีแบบว่าเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยถ้ามีงานก็ไป
โอ้โห
หรือถ้าอย่างวันธรรมดาอย่างเงี้ยถ้าถ้างานแบบว่ามีคนมีคนเขาจ้างมาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเหมือนกัน ใช่ก็อาจจะลางานไป
แล้วสิบกว่าคนอะรวมตัวกันแต่ละทียากไหม
วูบยากใช่
แล้วแบบว่าเราเป็นอาจารย์
ไม่เคยไม่ค่อยได้ปาร์ตี้หรือไม่ค่อยได้แบบว่าไม่ค่อยได้นัดรวมเลย
อ่ะ
ใช่แต่ละคนอยู่ไกลกันด้วย
แล้วเราเป็นอาจารย์เนี่ยพี่เลยแบบว่าเอ้ยแล้วเราแค่หาเวลามาทำเพลงหรือว่าอัปเดตงานมันก็น่าจะน้อยใช่ไหม
ก็เอาจริงๆอ่ะช่วงนี้ผม ผมเรียนปอโทด้วยพี่เลยอาจจะไม่ค่อยได้ไปเล่น ใช่ไม่ค่อยได้ไปเล่นกับ ซี บี จี เท่าไหร่
อ่าเรียนด้วยแล้วก็สอนไปด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผม เอาจริงๆช่วงนี้แบบว่าพยายามโฟกัสเรียนกับทำงานมากกว่าเรา ช่วงนี้แบ่งเวลางงๆพี่แล้วมันเครียดด้วยเครียดเกิน
เราเราเป็นอาจารย์มานานยัง
ปีกว่าแล้วพี่ใช่แต่จริงๆจบ
ปีกว่า
มาสองปีสามปีแล้ว ใช่แต่ว่าช่วงแรกผมไม่ได้ไม่ได้มาเป็นครูเลย
อืม
แต่จบครูนะจบคณะศึกษาศาสตร์ใช่แต่ว่ายังไม่ได้เป็นครูเลย อืม
อยากจะรู้ว่าก่อนมาเป็นครูเนี่ยปูไปก่อนมา ซี บี จี เลยได้ไหมจะได้ไม่ ยาวไหมอยู่ ซี บี จี เนี่ยมากี่ปีละ
โทษทีวันนี้เอาจริงๆอ่ะจำเวลาจริงๆไม่ได้แต่ประมาณคิดว่าประมาณสี่ปีห้าปีได้อยู่
กลุ่มเนี่ย
เฮ้ยเท่าไหร่วะสามปีสี่ปีว่ะประมาณนี้สามปีสี่ปี
สามปีสี่ปี ซีบีจีชลบุรีบอยกูล
ที่ผมอยู่ประมาณได้แล้วได้ ใช่
ก็นานนะเนี่ย
นานนานนาน
นานนะเอาเรื่องแล้วเนี่ยสามสี่ปีเนี่ย
เอาเรื่องอยู่พี่
แล้วก่อนจะมาอยู่ ซี บี จี เรามีสังกัดไหมหรือว่าเราแบบว่ามีค่ายหรือว่าทำเพลงที่ไหนมาก่อนไหม
ก่อนอยู่ ซี บี จี ก่อนอยู่ ซี บี จี ถ้าก่อนก่อนหน้าเอาไปก่อนหน้านี้ก่อนละกัน
อ่ะ
วิ ก่อนหน้าค่ายค่ายหนึ่ง
อ่ะก่อนนะค่ายหนึ่ง
เมื่อกี้เซนเซอร์ด้วย
ตัดออกไปเดี๋ยวกูเซ็นเซอร์ให้เมื่อกี้กูเซ็นเซอร์ให้
โอเคโดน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 
เซ็นเซอร์ให้ตัดออกไปเมื่อกี้
ก่อนหน้าเข้าค่ายค่ายหนึ่งก็เอาจริงๆกลุ่มก่อนหน้านี้เป็นแบบกลุ่มที่เริ่มทำเพลงด้วยกันเลยพี่ผม
อ่ะ
เอาจริงๆก่อนหน้าอยู่ค่ายอ่ะไม่ได้ทำเพลงนานขนาดนั้นก็ทำมาประมาณปีกว่าแล้วก็มาอยู่ค่าย ใช่
ก็แปลว่ารวมๆเราทำเพลงมาประมาณหกถึงเจ็ดปีไหมถึงไหม
ประมาณ
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ประมาณหกปีนิดๆ
อ๋อ แต่ถือว่าไวนะเราทำได้ปีสองปีแล้วเรามีกลุ่มหรือว่าเรามีสังกัดเนี่ย
เอาจริงๆอ่ะของผมอะมันเริ่มจากการที่แบบว่าผมอ่ะช่วงมัธยมพี่ผมเต้นบีบอยมาก่อน
อ่า
อยู่ปาจีนเมื่อก่อนเป็นเด็กปาจีน ใช่แล้วก็เต้นบีบอยมาก่อนพี่แล้วพอเข้ามหาลัยอย่างเงี้ย มันก็อยากหาแบบกิจกรรมทำกับพี่ๆกลุ่มเต้นบีบอย
อ่า
ใช่แล้วพวกพี่เขาเหมือนจะทำเพลงแรปกันอยู่แล้ว
แต่บีบอยมันก็คืออยู่ใน culture ฮิปฮอปนะ
ใช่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 ผมผมแม่งโคตรชอบเลยเมื่อก่อนแบบเต้นตั้งแต่มหนึ่งแบบพี่ยันมหกเลย
เออมันก็อยู่ใน culture อืม อ่าคือเหมือนเรา ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยแหละ
ใช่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 ขออนุญาตครับ
อ่า อืม
อ่ะ
คือเราชอบอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยเราก็เลยเลือกที่จะหาทำอะไรเพิ่มไปหรือว่ายังไง
ใช่ ก็เอาจริงๆอ่ะมันอยู่ไกลผมมาเรียนบางแสน
อ่า
เรียนแบบมอบูแล้วพี่ๆผมเขาอยู่ปาจีนกันไง แล้วทีนี้ก่อนหน้านี้พี่เขาทำเพลงกันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วผมก็แบบเฮ้ยเราไม่ค่อยได้เต้นบีบอยแต่ก็อยากอยากคุยอยากเล่นกับพี่ๆเขาอยู่ไงก็เลยแบบเอ้ยขอทำเพลงด้วยดิ ใช่เขาก็เลยแบบทักมาเอ
อ่าเพราะรุ่นพี่เราเลยก็ชอบเราเลยชอ่บเอง
อ ใช กลุ่มแรกชื่อ Untitled ไม่ได้ตั้งชื่ออ่ะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่กลุ่มแรก
สิบแปด
ก็ตั้งแต่เริ่มทำเพลงใช่ไหม
สิบแปดสิบเก้าใช่ตั้งแต่เริ่มทำเพลงเลยตั้งแต่สิบแปดสิบเก้าประมาณนี้ตอนนั้นมหาลัยละ
เราได้บอกอายุคนดูไปยังตอนนี้
ผมยี่สิบห้า
<laughs> สิบแปดสิบเก้าก็โหหกเจ็ดปีก็อาเริ่มเริ่ม
ณตอนตอนนี้ถ่ายก่อนวันเกิดผมเกิดวันที่ยี่สิบสามธันวาใช่ตอนนี้ยี่สิบสี่อยู่แต่อีกสองอาทิตย์ผมจะยี่สิบห้าแหละ
อ่าคลิปนี้ อ่าแต่คลิปนี้เราน่าจะเจอคนดูช่วงช่วงปีใหม่ใช่ใช่ชีพห้าละ
ใช่ ยี่สิบห้าแล้วเออ ตอนนี้ยี่สิบห้าใช่
อ่าแล้วก็ทีนี้ก็คือเริ่มทำเพลง
ใช่ก็เริ่มทำเพลงตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามหาลัยปีหนึ่งใช่ครับผม
เริ่มทำ อืม ทำมาสองปี ก็ได้อยู่ ซี บี จี เหรอหรือยังไง
ใช่ประมาณนั้น
แล้วมารู้จักกับ ซี บี จี เนี่ยรู้จักได้ยังไงถึงหรือว่า
ก็ ตอนนั้นผมเดบิวต์อยู่ค่ายค่ายหนึ่งในชลบุรีครับผม
อ่า
ก็ เดบิวต์อยู่แล้วก็มารู้จักพวกพี่ๆ ซี บี จี ในในค่ายนี้แหละแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็น ซี บี จี นะ
อืม
ใช่ก็ อยู่กันไปสักพักหนึ่งแล้วก็ มันก็เกิดเป็นชื่อ ซี บี จี ขึ้นมา
ก็คือ
เกิดแบบงงๆด้วย
ซี บี จี นี่มาจาก
ชลบุรีบอยกูล
ความหมายก็คือยังไง
ก็คือเด็กชลบุรี
อ่าก็คือ
เออ แค่นั้นเลยกลุ่มกลุ่มเด็กที่ชลบุรี
แต่ส่วนตัว อยู่ชลบุรีกันหมดหรือเปล่า
ใช่ที่อยู่ชลบุรีหมดเลยปัจจุบันนะแต่แบบว่าก่อนหน้านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ชลบุรีกันหมด
อ๋อ
ใช่
ก็เลยมาเป็น ซี บี จี
ใช่ชลบุรีบอยกูลก็เอาจริงๆก็ค่ายค่ายนี้แหละที่ทำให้มาได้เจอกัน
อ่า
ใช่กับทุกคนเลย
แล้วเราก่อนหน้าเราก็ยังเดินสายหรือว่าจริงจังกับเรื่องเพลงนะก่อนมาเป็นอาจารย์อะก่อนมาเป็นครูอะ
เอาจริงๆก็ก็ระดับหนึ่งนะก็โฟกัสกับความฝันมากกว่าตอนเนี้ย
หรือว่า มากกว่าตอนนี้อ่า
ใช่ตอนนั้นแบบว่า มันมีแค่เรียนกับทำเพลงใช่นะตอนนั้นมันยังมหาลัยไง
แต่ถ้าย้อนไป ถ้าย้อนไปเพราะเสี่ยงเป็นครูประมาณปีกว่าใช่ไหม
ใช่
ย้อนไปสองสามปีแล้วโอ้มันถือว่า ส่วนน้อยนะที่แบบว่าจะมีคนที่แบบว่าอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วก็ รันวงการหรือว่าทำอย่างเงี้ยเออแล้ว
ใช่ ผมใช้คำว่าอะไรไม่รู้นะมุมมองคนอื่นยังไงแต่แบบว่าผมกับ ซี บี จี เงี้ยผมมอง ซี บี จี ว่าเป็นบ้านมากกว่าเป็นครอบครัวเงี้ย
อ่า
แบบเราไม่ได้คุยกันแค่เรื่องทำเพลงเราแบบถ้าอย่างผมเหนื่อยอย่างเงี้ยผม ผมเป็นครูด้วยผมเรียนด้วยผมทำงานด้วย ทำเพลงด้วยใช่ป่ะก็อาจจะเหนื่อยบ้างก็มาคุยกับแบบบิ๊กแฟตแบบพวกพี่ปองวิเซนบอยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าส่วนตัวผมก็ได้ทำความรู้จักก็
อ่า
ดีทุกคนเดี๋ยว
ว่า
ไปติดตามก็ได้นะทุกคน ซี บี จี ชลบุรีบายกูล
ใช่ก็ผมไปอยู่พัทยาคนเดียวอย่างเงี้ยช่วงว่างพี่เขาก็ไปหากันที่ห้องแล้วก็นั่งทำเพลงกันใช่อย่างล่าสุดก็บิ๊กแฟตไปหาไปอยู่ด้วยคืน
อืม
ใช่
แล้วเนี่ยเราทำเพลงแล้วพอเราทำเพลงมาแล้วแป๊บใช่ไหมเพราะเสือใช้เวลาทำเพลงนานแล้วเพิ่งมาเป็นอาจารย์มีบ้างไหมเด็กนักเรียนแบบว่าอุ้ยอาจารย์หรือว่าครูเสือหรือว่าอีคิวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีมีมีพี่
แล้ว
เอาจริงอ่ะช่วงแรกๆอ่ะผมแม่งผมแม่งพยายามแบบ ตั้งกับตัวเองไว้แล้วว่าจะไม่ให้ใครรู้ว่าเป็นเป็นแรปเปอร์
อ่า
เออไม่ให้เด็กรู้ว่าเป็นแรปเปอร์เพราะแบบไม่ไม่อยากแบบเอาจริงเขินด้วย ใช่เขินด้วย เออเพราะแบบเราเราก็แรปอยู่ดีแล้วเราอยู่ดีมาเป็นครูอะมันก็ไม่ค่อยมีใครเป็นนะพี่ ก็ไม่รู้ว่าเด็กมันจะมองยังไงไง
แล้วคือฮิปฮอปอ่ะมันเป็นวงการที่เหมือนยังไงอ่ะเหมือนหัวรุนแรงอ่ะจะพูดยังไงเหมือน
อ่า
เหมือนรุนแรงอ่ะแล้วเราเป็นอาจารย์
อ่าก็ซับเอกนะ
ใช่เราเป็นอาจารย์เราต้องไปสอนแต่ในวงการมีเยอะทุกคนบางคนตำรวจทหารมีหมดนะในวงการฮิปฮอปแต่อันนี้อยากจะรู้มุมมองคนที่เขาเป็นอาจารย์เนี่ยว่า คือแล้วเราจะอธิบายหรือว่าเราได้เคยพูดกับเด็กในมุมมองเนี้ยในการทำเพลงหรือว่าแบบว่า เพราะเด็กบางทีอาจจะไม่รู้ว่าเนี่ยคือหน้ากล้องหรือว่าเนี่ยคือบทเพลงหรือว่าเนี่ยคือ
อืม เรา เราสอนให้เขาแยกแยะมากกว่าพี่ว่าแบบ ว่า หน้าแรปเปอร์ผมอ่ะก็เป็นเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง
อ่ะ
ใช่อยากให้เด็กมัน respect อาชีพครูณตอนนี้ที่ผมสอนเขาอยู่ผมเป็นครูของเขา เขาเคารพผมทุกคนเอาจริงๆเด็กทุกคนแม่งเด็กผมทุกคนน่ารักมากเลยแบบทุกคนให้ให้เกียรติผมให้เกียรติอาชีพผม ให้เกียรติสถานะความเป็นครูผมทุกคนน่ารักมากดีแบบ happy กับเด็กๆมาก
เรา
I love you
<laughs> แล้วอยู่เด็ก
ใช่ก็ในห้องเรียนเขาก็ให้ความเคารพเราเขาฟังเรา แต่ถ้าแบบว่าในเวลาเราทำเพลงเราปล่อยเพลงเนี่ยเขาก็ support เราเขาแชร์เพลงเราก็
ๆอืม
อะไรอย่างนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าทำให้เราเดินไปเรื่อยๆได้ใช่
แต่ถ้าแบบว่าในมุมพี่เด็กสมัยเขาแยกแยะได้นะเขาโตกันแล้วแล้วพี่คิดว่า
ใช่
มันเป็นมุมมองที่ทำให้เขาเห็นทั้งในบริบทอาจารย์ว่าเนี่ยเราเป็นอาจารย์ได้แต่เราก็ยังทำตามความฝันเราได้เราทำให้เด็กในห้องหรือว่าเด็กที่เป็นลูกศิษย์เราเห็นจริงๆในทั้งบริบท
ใช่
คำพูดที่เราสอนแล้วก็การกระทำที่เสือทำอยู่จริงๆพี่ว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะ
อ่า ผมพยายามทำให้เขาดูมากกว่าพูดให้เขาฟัง แบบว่าเอาจริงๆเวลาสอนผมไม่ค่อยสอนแบบทฤษฎีอ่ะผมแบบว่าเวลาสอนผมสอน
อ่า
สอนให้เขาเห็นภาพมากกว่า
แล้วเราสอนอะไรอย่าเพิ่งเราเป็นอาจารย์เนี่ยเราสอนวิชาอะไร
ผมสอนคอมพี่เอาจริงๆวิชาคอมแหละแต่ว่าถ้าสอนหลักๆเป็นสายเตรียมวิศวะอยู่
สอนคอม อืมของจริงคำนี้ทั้งเรื่องดนตรีทั้งเรื่องนี้ว่าครบจบในคนเดียว
ประมาณนั้นครับผม
นี่แหละที่เลือกมาพี่อยากจะพูดเกี่ยวกับวงการหรือว่าเสือเห็นใช่ไหมช่วงนี้มันก็ มันก็ดีวงการตอนเนี้ยค่าเสือทำเพลงมานานเสือรู้อยู่แล้วว่าเมื่อก่อนฮิปฮอปอาจจะไม่ได้บูมขนาดนี้เสือเป็นคนในวงการอะ
ใช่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 
แต่ตั้งแต่มี Rap Is Now หรือว่าอะไรเงี้ยใช่ปะเป็นฮิปฮอปเหมือนเป็น
เอาจริงๆผมเอาจริงๆก่อนหน้านี้ตั้งแต่เต้น B-boy เราก็มีโอกาสแบบเวลาเต้น B-boy อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งต้องเปิด beat อยู่แล้ว
อ่า
และการเปิด beat แม่งต้องฟังเพลงฮิปฮอปอยู่แล้วจริงๆเมื่อก่อนโอซาคงโอซาคูอย่างเงี้ยเราก็ต้องฟังนาทีนาที
นั่นแหละ
ใช่ป่ะเออ
อ่าหรือว่าหลายๆคนอ่าชัวร์
จีแบร์อะไรอย่างเงี้ยเอส ซีดับเบิลยู ซีไซส์สควอตอะไรพวกเนี้ยเออ
อ่า นั่นแหละแต่ในมุมรายการนี้ไม่อยากจะพูดแบบว่า อยากถึงเลือกเราเพราะว่าเราเป็นอาจารย์ด้วยเพราะว่าหลายๆรายการอาจจะพูดในมุมที่แบบ underground ไปแล้ว
อืม
มุมใต้ดินมุมที่แบบว่า
ครับ
รุนแรงอ่ะทุกชีวิตทุกคนมันเจอมาไม่คนละจุดอ่ะตรงนั้นก็ไม่ผิดนะเพราะเขาพูดในมุมที่แบบ
อืม ใช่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 
แต่พี่อยากจะพูดในมุมที่แบบว่าเนี่ยเด็กที่เดินตามฝันเพราะพี่เจอหลายๆปัญหาว่าเด็กสมัยเนี้ย
อืม
บางทีเขาเรียนเหนื่อยเขาไม่มีเวลาหรือว่าไม่มีเงินเนี่ยเขาเลือกที่จะออกจากโรงเรียนหรือว่าตัดสินใจคิดที่แบบว่า อยากทำเพลงเนี้ยกูก็จะออกมาทำเพลงเลยหรือว่ากูอยากเป็นยูทูบเบอร์กูก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นเลยแต่เราอย่างเงี้ยพี่เห็นเราเป็นอาจารย์เราจบสูงแต่เราก็ยังทำตามฝันอยู่พี่เลยอยากจะสัมภาษณ์ในหรือว่าอยากได้ความคิดในมุมนี้ว่ารู้สึกยังไงกับวงการตอนนี้หรือว่ามีอะไรอยากจะพูดกับวงการตอนนี้
อืม ต้องบอกว่าเอาจริงๆอ่ะผมก็ไม่อยากจะสอนไม่ได้อยากจะสอนใครหรอกเพราะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น
เอาเป็นว่าพูดในความคิดเราเพราะรายการนี้เป็นแบบว่าเรามาโต้วาทีกันแหละอ่ะ
อ่ะ สำหรับความคิดผมผมมองว่า ทุกอย่างมันเอาจริงๆอ่ะผมคิดว่าความจริงกับความฝันน่ะเราควรแยกกันเลย
อ่า
เอาจริงๆอ่ะถ้ามองในมุมผมแล้วกันผมใช้ชีวิตจริงเพื่อเอาไปทำความฝันเลย
อ่า
ผมใช้ชีวิตจริงหมายถึงแบบว่าผมทำงานทุกวันเนี้ยเพื่อเพื่อหาตังค์ใช่ไหม ทุกวันนี้แม่งต้องเดินด้วยตังค์
สำคัญที่สุด
ดูว่า
สำคัญที่สุดคือเงินเนี่ยแหละถึงแบบว่า
ค่าครองชีพโคตรสูงเลยพระเจ้า
อ่าเราต้องคิดนะบางทีแต่เด็กบางคนหรือว่าวัยรุ่นบางคนอย่างนี้
อ่า
อันนี้เราไม่ได้มาสอนเว้ยรายการนี้บอกตลอดนะเราไม่ได้มาสอนทุกคนเพราะทุกคนก็มีหน้าที่ใช้ชีวิตแล้วก็ยืนคนละจุดแต่รายการนี้เราอยากจะพูดในมุมที่แบบว่า
อืม ใช่ ผมมาคุยกันของคนแล้วกัน
คือให้ คิดและไตร่ตรองเตือนสติมากกว่าเป็นรายการเตือนสติแล้วกันเออเป็นรายการฮิปฮอปก็จริงแต่เราอยากจะเตือนสติ
อ่า ตัว อีกมุมนึง
ใช่อีกมุมนึงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปมีเรื่องเราไม่จำเป็นต้อง
อ่าอีกมุมนึงที่ ตัว
ใช้สารกระตุ้นอ่า
ไม่ต้องเติร์ขนาดนั้นเราชีวิตอ่ะเออ
เรามีหน้าที่ใช้ชีวิตให้มีความสุขเราชอบเพลงเราก็ทำเพลงเราไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยฮิปฮอปแม่งต้องมีเรื่องเว้ยฮิปฮอปมันต้องมีแก๊งเว้ย
เออ เออเติร์กอะไรขนาดนั้นในชีวิตอ่ะ
อ่าอย่างนั้นก็ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดแต่
อื มเอาจริงมันผิดมันมันเดือดร้อน
ถ้าไม่เดือดร้อนคนอื่นมันผิดอยู่แล้ว
ใช่ทุกอย่างที่มันเดือดร้อนคนอื่นมันผิด
อ่ามันก็ผิดอยู่แล้วแหละแต่มันก็
อืม เอาง่ายๆคิดง่ายๆอ่ามองในมุมมองในมุมมุมคนข้างนอกแล้วกันที่ไม่ใช่วงการนักเลง ถ้าพูดไม่ถูกใจใครขอโทษนะครับ ก็พูดง่ายๆถ้าเองเป็นเด็กเองยังเรียนอยู่เองไปตีกับชาวบ้านชาวเมืองเขาเองไปฟันเขาหัวแหละ
อืม
เพื่อนไม่มาช่วยเองไหมถ้าเองโดนคดีเพื่อนมาจ่ายค่ารักษาให้ให้ปะ
ไม่มี ไม่มีอ่ะ
ไม่มีใช่ปะ
อ่าหรือว่าอาจจะมี
ติดคุกใครมาประกัน
อ่ะหรือว่าอาจจะมีพูดในมุมพูดในมุม
อ่าถ้าเพื่อนรักจริงก็อาจจะมี
อาจจะมี
อ่าถ้าประกันตัว
อันนี้เราพูดเหมือนเดิมเราไม่ได้สอนแต่ในมุมคนที่แบบว่า ทั้งตัวเองหรือว่าคนรอบข้างเจอจริงๆอ่ะส่วนมากก็ครอบครัว
อืม อืม ไม่ไม่พ้นพ่อแม่คนที่มาเยี่ยมเราจริงๆก็ไม่พ้นพ่อแม่ผมผมมีเพื่อนเยอะมากที่แบบว่าเดินเดินไปอย่างเงี้ยแบบว่าไม่พ้นพ่อแม่จริง
อ่าใช่ ใช่ ส่วนมากก็ครอบครัว
ลองมองดีๆลองมองกว้างๆอย่ามองแค่มุมตัวเอง
อ่า ใช่
อืม
แล้วไม่ใช่ว่าเพื่อนเขาไม่รักเรานะที่ไม่ไม่มาช่วย
ใช่ เอาจริงอ่ะรักเพื่อนต้องเตือนเตือนเพื่อน
ใช่
รักเพื่อนต้องพากันเดินให้ถูกทาง
อ่า
ไม่ใช่เดินกันตกหลุม
อันนี้อาจจะเป็นมุมฮิปฮอปรายการขาวๆนิดนึง
ตัว มุมผมอย่างที่อย่างที่พี่น็อตบอกว่าอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันที่ที่วงการไม่ค่อยพูด
แล้วก็แค่มาพูดความจริงนะ หรือว่ามันอาจจะขัดศรัทธาหลายๆคน
อืม
ว่ามันมีอยู่แล้วแหละมันเรื่องปกติแต่มันเรื่องปกติ
เห็นแล้วเห็นแล้วเออเราเปิดรับ
เออเราเราต้องเปิดรับแต่เราอยากพูดอีกมุมนึงที่แบบว่า
เออ ใช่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 
เราไม่จำเป็นต้องออกจากโรงเรียนเราไม่จำเป็นต้องออกจากงาน
ใช่ อ่าอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเราไม่จำเป็นต้องสละทุกอย่างเพื่อความฝันเลย
อ่า
เราสามารถมีชีวิตจริงเพื่อทำความฝันได้ เอาจริงๆอ่ะเรา เราใช้คำว่าอะไรความฝันมันก็คือความฝันนะความฝันคือสิ่งที่เราต้องการ ความฝันมันอยู่ตรงนั้นแหละมันไม่เดินหนีเราไปไหนหรอกแต่ว่าเอาจริงอนาคตมันมันเดินหนีเราไปเรื่อยๆนะเว้ย
มันก็ความฝันแหละใช่ใช่ แต่เราเราต้องอยู่ความจริงไอ้ความฝันมันก็ความฝันจริงเราต้องอยู่ความจริง
ใช่ ใช่เราต้องอยู่กับความจริงความจริงคือเราเดินข้างหน้าไปเรื่อยๆ
เออ อืม
ใช่อนาคตมันไม่ได้หยุดรอเรานะ
ใช่
อนาคตมันเดินไปเรื่อยๆนะมีแต่เราที่หยุดถูกปะ
เวลามันไม่คอยใครอยู่แล้วอันนี้
ใช่เวลาไม่ค่อยใครอืม
เราเลยนั่นแหละเราก็เลยจะมาพูดมุมที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะเตือน
ผมรู้สึกว่าเอาแค่มุมการใช้ชีวิตละกัน วุฒิและการศึกษาผมมองว่าสำคัญถ้าถามว่าสำคัญไหมผมมองว่าสำคัญ
สำคัญนะ
ที่บอกว่าวุฒิและการศึกษาคืออะไรวุฒิคือวุฒิ
อืม
วุฒิคือวุฒิการศึกษาระดับปตรีปโทเอก แต่ไม่จำเป็นว่าจะคุณจะต้องจบจบปโทปเอกเพื่อให้ได้งานดีๆหรอกเอาจริงๆอ่ะแต่ถ้าคุณอยากได้งานที่มันตรงกับความต้องการของคุณจริงสำคัญ อืมถ้าสมมุตินะสมมุติสมมุติผมอยากอ่ะตัวผมแล้วกัน ตอนเด็กๆผมอยากเป็นนักบินมากเลยแต่ผมเรียนครูมา ผมเป็นไม่ได้นักบินอ่ะ
อืม
อืมใช่ปะเออนั่นแหละอย่างที่บอกเลยว่าวุฒิมันสำคัญในในสำหรับการที่แบบเราจะจะจะ ไปในทางที่อยากเป็นแล้วกันได้ใช่แต่ว่าเราก็ การศึกษา อย่างที่บอกว่าวุฒิกับการศึกษามันต่างกันคือผมมองว่าการศึกษาไม่ได้อยู่ที่วุฒิการศึกษามันอยู่ที่การวางตัวในสังคมมากกว่า ใช่เราวางตัวในสังคมยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าคนจะมองเรายังไงมันอยู่ที่เราทำตัว เก็บปะ
อ่า
ประมาณนั้นมากกว่าพี่
แต่นั่นแหละมันเป็นมันเป็นเหมือนภาพลักษณ์หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าต่างประเทศมันอาจจะมีเพราะกับอเมริกาเขาก็ทำกันมาอย่างนี้หรือว่าอะไรแต่ก็ต้องเข้าใจที่ประเทศไทยนะทุกคน
ใช่ อืม
ที่ไทยแลนด์นะเราสามารถปรับใช้เราสามารถเอา ดนตรีมาประยุกต์ในแบบของเราได้
ใช่
อันนี้ในมุมความคิดผมนะหรือว่าคนที่อาจจะอ้างอิงตามพวกเขาทั้งหมดก็ไม่ได้ผิดนะ
เรา เราเท่ในแบบตัวเองได้เราไม่จำเป็นต้องเท่เหมือนใคร
อ่า
อืมในเพลงผมอาจจะแบบโอ้ยเชื่อกูตีกูเตะกูต่อยแต่จริงชีวิตจริงผมไม่ได้ไปตีไปเตะต่อยใครนั่นแหละก็ไม่ต้องเติมขนาดนั้นหรอกชีวิตอะ
อ่าวุฒิการศึกษา
feel feel พอแล้ว
ถึงบอกว่า
เราฟังเพลง feel feel
อาจจะมีคนสองแง่สองง่ามแล้วบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยบางคนจบแค่มสามเป็นเท่าแก่บางคนเป็นเท่าที่มัน
เอ้ยอย่างที่ผมบอกว่าผมย้ำเสมอว่า มันมันสำคัญต่อต่อความฝัน
อ่าใช่
ใช่สำหรับคนที่แบบ โฟกัสกับอนาคตแล้ว fix กับอนาคตตั้งแต่แรกสมมติอ่ะ ต่อให้คุณเรียนปริญญาโทแต่คุณอยากเป็นทหาร เขาเป็นยังไงอะ
นั่นแหละ
มึงถ้ามึงไม่ได้เรียนโรงเรียนเลยสิใช่ปะล่ะนั่นแหละคุณเอาจริงๆอ่ะคุณต้องมองอนาคตของคุณไว้อยู่แล้ว
ไม่ได้ใช่
ใช่ถ้าบางคนอย่างเงี้ยมีธุรกิจที่บ้านเลยอย่างเงี้ย ก็คุณดันตรงนั้นให้เต็มที่คุณอาจจะไปเรียนเสริมเพื่อเอามาพัฒนาหรือคุณจะ ประกอบการไปเลยคุณจะทำงานไปเลยผมก็ไม่ได้ไปว่าอะไรคือทุกคนมีทางของตัวเองใช่อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้มีแบบใช้คำว่าอะไรไม่ได้มีต้นทุนขนาดนั้นผมเลยต้องแบบว่าเอาทุกอย่างไว้ก่อนเอาทุกอย่างที่เป็นโอกาสไว้ก่อนใช่ผมมองอย่างนี้มากกว่า
อืม พูด อ่า ใช่ อันนี้ อันนี้พูดในมุมคนที่แบบไม่มีเหมือนกันพูดในมุมคนไม่มีก็คิดว่ามันสำคัญกว่านะ
ใช่ อืม ใช่เอาจริงอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเราเด็กๆอ่ะทุกคนมีความห้าวมีความเปรี้ยวของตัวเองหมดแหละผมก็รู้
อย่าง อืม ใช่เป็นปกติ
ผมก็ดื้อเหมือนกันจริงๆตอนเด็กๆอ่ะไม่ได้เห็น
ปกติ
ไม่ได้เห็นแบบความสำคัญของการศึกษาขนาดนั้นหรอกจนกระทั่งแบบไอ้เหี้ยกูต้องมาจ่ายค่าห้องเองกูต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองเนี่ยเออแล้วเงินเดือนกูแค่เนี้ย
อ่า ใช่อันเนี้ย อ่า
เงินเดือนกูเอาจริงๆไปครูไม่ได้เงินเดือนเยอะนะเว้ย
อันนี้น่าจะเข้าใจกันอยู่อืม
เออจริงๆเงินเดือนไม่ได้ครูไม่ได้เป็นเงินเดือนเยอะถ้ามีโอกาสก็คงกลับไปตั้งใจเรียนให้ได้มากกว่านี้มากกว่า
ใช่ ไม่ได้บอกว่าคนมีการศึกษาจะเก่งกว่าหรือว่าจะดีกว่าคนที่
อืม
เรียนไม่จบนะเว้ยแต่
ใช่
สำหรับผมนะสำหรับผมเหมือนกันคนที่เนี่ยผมไม่ผมไม่มีวุฒิด้วยแต่ผมคิดว่าการที่เรามีการศึกษาไว้ก่อนมันเหมือน จะทำอะไรก็ง่าย
อืม
ต่อให้วันเนี้ยวันเนี้ยผมสมมุติผมเนี่ยอ่ะแบบเทียบกันผมวันเนี้ยถ้าผมไม่มีธุรกิจหรือว่าไม่มีอะไรตรงเนี้ย
อืม อืม
ผมไปเดินข้างถนน
อืม
ผมเริ่มต้นยากมากเลยแต่ข้าเป็นเสือ
อืม
บริบทเดียวกัน
อืม
ไปเดินข้างถนน
อืม
ถ้ามันเจอที่หนึ่งที่เขาเปิดรับสมัครงาน มีวุฒิเท่านั้นเท่านี้นั่นแหละคือการเริ่มต้นที่มันสามารถ มันคือเขาเรียกว่าข้อได้เปรียบแบบ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งขอแทรกนิดนึงอ่าผมมองว่าการที่ผมรู้สึกว่าผมเรียนปอตรีแล้วกันเอาแค่ปอตรีพออย่างปอตรีอย่างเงี้ยผมไม่ได้รู้สึกว่าผมไปเรียนเพื่อเอาวุธอะผมรู้สึกว่าผมไปเรียนเพื่อเอาสังคม
อ่า
ผมไปเรียนเพื่อทำความรู้จักกับสังคมที่มันกว้างขึ้น
อืม
ผมไปเรียนเพื่อทำความเข้าใจกับโลกที่มันกว้างขึ้น ใช่ป่ะแบบอ่าผมอาจจะเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดผมเรียนปราจีนกัลยาณีโรงเรียน
อืม
ที่ปราจีนใช่ก็คนเยอะเหมือนกันแต่รู้สึกว่า มันก็โรงเรียนนะพี่ เก็ตป่ะแบบว่าผมต้องการโลกเรามีอะไรให้เจออีกมากมายเลยใช่ผมรู้สึกว่าผมไปเรียนปอตรีเพื่อที่ผมจะเอาสังคมเอา connection หรือว่า เรียนรู้การอยู่กับสังคมมากกว่าผมว่าตรงเนี้ยสำคัญ
ก็เหมือน
วุฒิแม่งไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก
ก็เหมือนที่ ซี เค เขาบอกโต๊ะกินข้าวที่เรานั่งอยู่อะสำคัญถ้าเราเรียนหรือว่าเราศึกษาเราอาจจะได้ไปรู้จักกับคนที่เขาอยู่ในจุดที่เราไม่เคยได้ไปเพราะอย่างนั้นมันต้อง
อือฮึ อืม ใช่
มันปีต่อปีเนาะเราต้องขยับตัวเองปีต่อปีนะการศึกษาผมว่า
อืม ใช่
น้องๆเด็กๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนถึงบอกว่าเดินตามฝันน่ะทำได้แต่เราก็อย่าทิ้งความจริงอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่า รายการนี้อยากจะตั้งใจที่แบบว่าบอกทุกคนมากๆเลยนั่นแหละ
ผมรู้สึกว่าการสังคมแต่ละสังคมมันวางตัวไม่เหมือนกัน อย่างผมอย่างตอนเด็กๆอย่างเงี้ยผมก็อาจจะอยู่ในสังคมที่มันแบบอิเล็กเกะขะหน่อยอยู่ในสังคมที่แบบตีโอ้ยเฮียเย็นนี้กูไปตีกับใครดีใช่ไหมเราอาจจะเหมือนกันแหละน่าจะเหมือนกันแหละผู้ชายอ่ะเออแต่ว่าณตอนนั้นการวางตัวก็คงเป็นอีกแบบหนึ่งก็คงจะไม่มีวุฒิภาวะมากกว่านี้
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
ก็คงไม่ได้มีวุฒิภาวะเท่าตอนนี้ อืมแต่ หลังจากที่ด้วยความที่วัยวุฒิมันมากขึ้นวุฒิภาวะมันมากขึ้นเราเจอคนมากขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าการวางตัวสำคัญ มากในการอยู่ร่วมในสังคม ประมาณนั้นพี่ เท่าเท่าที่มองนะไม่ได้มองว่าวุฒิการศึกษามันสำคัญขนาดนั้นไม่ได้มองว่าวุฒิอุ้ยอีเชี่ยกูจบปริญญาตรีแล้วกูสูงชาวบ้านกูจบปริญญาโทกูจบปริญญาเอกแล้วสูงชาวบ้านไม่ผมไม่มองกันเลยกระจอกถ้ามึงจบสูงแต่มึงอยู่กับคนอื่นไม่เป็นก็เท่านั้น
อันนี้มันก็เป็นสำคัญที่สุดอยู่แล้วการใช้ชีวิตการเข้าร่วมสังคม
ถูกปะ อืม มึงอยู่มึงจบปริญญาเอกแต่มึงคุยกับคนไม่เป็นมึงจบปริญญาเอกแต่มึงไม่เข้าใจคนอื่นมึงไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นแม่งก็เท่านั้นวะ มึงจะอยู่กับใครได้ชีวิต
เนี่ยแหละจะบอกว่า Rap for Life
เออแล้วพออะไร
Rap for Life อันนี้เราอยู่ในศิลปินในวงการฮิปฮอปทุกคนอันนี้ในช่วงนี้แหละเราก็เห็นอยู่ว่าหลายๆรายการหรือว่าหลายๆคนหรือว่าหลายๆเพจที่แชร์กันมันก็มีแต่ด้านที่แบบว่า อย่าไปตบกันเยอะนะเว้ยอย่าอย่าไปตบกันเยอะ
เอ
จะตบอะไรก็อย่าไปตบกันเยอะ
ออย่า เม้นกันเยอะเอาจริงอ่ะผมไม่ได้ว่าคนที่ตบเนี่ยทุกคนจะไม่ดีนะแต่เอาจริงๆถ้าตบแล้วรู้สึกว่าตัวเอง
อ่ะ
เฮ้ยวันนี้กูเกินไปแล้ววันนี้กูเริ่มกูเริ่มหลุดแล้วเอาจริงๆพยายามคุมตัวเองให้อยู่ อย่าแสดงออกอะไรขนาดนั้น ผมรู้สึกว่า เอาให้อยู่ในขอบเขต
อ่ะ
เพราะแบบคนมองเข้ามาเอาจริงๆห่วงตัวเอง
รายการกูต้องโดนหลายด้านแน่ๆเลย แต่นี่แหละแต่นี่แหละเอาแบบว่า
กูโดนเยอะ ดราม่าแดกแน่กูผมขอโทษทุกคนที่ไม่ชอบที่หน้าผมทุกคนด้วย แต่ก็นั่นแหละ
คือมันมันไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะทุกคนรายการที่แบบว่าพูดผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดยังไงมันเป็น อี พี แรกแต่ผมอยากจะพูดในมุมที่แบบว่า นั่นแหละอาจจะไม่รู้ว่ามีสาระหรือเปล่า
มุมมองส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวลอง
อ่ามุมมองส่วนใช่ใช่ใช่
ความคิดเห็นส่วนตัวข้อเท็จจริงแล้วกัน
แล้วมันไม่ใช่แค่วงการฮิปฮอปมาข้างหน้ามันอาจจะมีหลายๆคนที่ผมใช่
มันไม่แฟก ใช่ หลายๆมุม ผมเอาจริงๆผมไม่ได้เรียกตัวเองว่าแรปเปอร์ขนาดนั้น
อ่า
ผมเรียกตัวเองว่าคุณครูที่แรปได้นิดหน่อย
เพราะเราก็เป็นอาจารย์หลักๆเราต้องเรียกตัวเองว่าเป็นคุณครูด้วยซ้ำใช่ไหมล่ะมันก็นั่นแหละ
ใช่แล้วผมเป็นคุณ
สุดท้ายแล้วอยากให้ อี คิว ฝากถึงคนที่เขาติดตาม อี คิว หรือว่า CBG อยู่หรือว่ามีอะไรที่อยากบอกไหม
ก็สุดท้ายแล้วผมอยากบอกว่าการศึกษามันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะจบชั้นไหนหรือว่าจบที่ระดับไหนการศึกษามันอยู่ที่ว่าผมมองการศึกษาในมุมมองผมแล้วกัน
อ่า
ผมมองว่าการศึกษามันอยู่ที่ว่าคุณวางตัวยังไงคุณเข้าสังคมคุณอยู่ร่วมกับสังคมยังไง คุณอยู่ร่วมกับคนในสังคมเป็นหรือไม่คุณสร้างความเดือดร้อนให้คนในสังคมหรือเปล่า นั่นแหละมัน มันสำคัญมากเลยนะเรื่องเนี้ยมารยาทในสังคมไม่จำเป็นต้องให้ใครมาสอน
อืม
ครับ
จบยัง
ประมาณนี้
ประมาณนี้เอาฝากฝากผลงานนิดนึง
ใช่แล้วก็ เอ๊ะอีกนิดนึง
อ่ะ
เราไม่จำเป็นต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อมารันความฝันอย่างเดียวทุกคน เอาจริงๆอ่ะเราสามารถทำ อนาคตไปพร้อมกับความฝันได้สักวันหนึ่งถ้าโอกาสมันเหมาะจริงๆความฝันเรามันอาจจะมาเป็นอนาคตให้เราก็ได้
อ่ะ
ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปครับ ผมก็สู้อยู่เหมือนกันเย้
ก่อนไปเราฝากผลงานนิดนึงฝากผลงานฝากผลงานหน่อย ฝากผลงานหน่อย ฝากผลงานหน่อย
ก็ ปีนี้ปีนี้เดี๋ยวช่วงอุ้ย ช่วงนี้อันนี้มันปล่อยปีใหม่ใช่ปะ
เอปีใหม่ปีใหม่เราน่าจะเจอกันช่วงปีใหม่
น่าจะปล่อย Outside น่าจะปล่อย Outside ไปแล้วทางช่องชลบุรีบอยกูลนะก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ปีหน้าโปรเจกต์ อี พี ซี บี จี ชลบุรีบอยกูลครับผม พี่เนมมีอะไรบ้างเนี่ยโปรเจกต์ เออปี อี พี มีประมาณอาจจะมีหกเพลง ใช่ทุกคนใน ซี บี จี เราจะเอามา ฟีดแบบว่าไม่ซ้ำกันเนาะแต่ละเพลงประมาณนั้นรอติดตามเลยครับผมมีที่แน่แน่นอน
อ่า แต่ค่าค่าตัวไม่ได้แล้วนะ spoil แขกรับเชิญ อี พี หน้ากูตะแก
ฮะ
เสือ spoil แขกรับเชิญ อี พี หน้าพี่ได้ไงตะแก
ไม่เอาผมไม่ให้มาผมไม่ให้มาตัว
โอ้จบแล้ว
secret ผม
เนี่ยแหละทุกคน รายการนี้ไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นที่ท่าไหนเพราะว่า อี พีแรกแต่ก็อาจจะจริงจังนิดนึงเว้ยไม่รู้ว่าจะพูดได้ไหมเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติอะเนาะที่แบบ
ใช่ อืม ต้องย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกเลยย้ำจริงๆผมกลัวทุกคนแบบว่า มองอีกแบบหนึ่งผมอยากบอกว่าการศึกษาอย่างที่ย้ำย้ำจริงๆการศึกษาไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจบอะไรอย่างที่บอกเลยมันอยู่ที่ว่าคุณอยู่ร่วมกับคนในสังคมยังไงคุณวางตัวกับคนในสังคมยังไง
อ่า
อย่าสร้างความเดือดร้อน
ทำอะไรก็ได้อย่าเดือดร้อนคนอื่นแล้วคิดถึง
ใช่ ดังแล้วดังแล้วเด็กดูมึงอยู่
อ่า
ดังแล้วเด็กดูมึงเยอะไอ้สัตว์
อ่า
อย่าเลื้อน
แล้วกูก็นั่นแหละมามุมจริงจังไงมาเวจริงจังผมก็ไม่รู้จะจบรายการยังไงวันนี้เราก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนมาก เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้าอันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะขอโทษถ้าคำพูดไหนไม่ถูกใจหรือว่าคำพูดไหนไม่พอใจ
ใช่
เดี๋ยวเราจะปรับหรือว่าทั้ง
ขอโทษครับ
นี่แหละอื่นๆมากมาย
ใช่แล้ว
แล้วก็ขอบคุณ อี คิว มากที่ อี พี นี้มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเรา
ครับผม
ทุกคนทำฝันไปด้วยแล้วก็หาความสุขให้ตัวเองอย่าเดือดร้อนใคร
ใช่
แล้วเจอกัน
อย่าเติร์ขนาดนั้นชีวิตอะ
จบ อ่า
ชัวร์ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย ครับผม
ดูเนื้อ
<laughs>